ติดตามการปรับครม.นะคะล่าสุดมีพระราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่แล้วค่ะมีรัฐมนตรีเก่าที่ถูกสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งไปนะคะรวมถึงบุคคลภายนอกที่ถูกแต่งตั้งเข้าไปใหม่ด้วยอย่างตำแหน่งสำคัญสำคัญที่หลายคนจับตามองก็คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแล้วก็ที่มีกระแสข่าวมาทั้งวันก็คือตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะวันนี้นะคะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณสุวพันธุ์ ตันยุวรรธนะอดีตผู้อำนวยการ สำนักข่าวกรองแห่งชาติได้นั่งเก้าอี้ใหญ่ค่ะรัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณยังคงเหนียวแน่นในเก้าอี้เดิมนะคะไม่ได้ถูกปรับออกตามที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ช่วงค่ำที่ผ่านมาราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศพระราชโองการให้รัฐมนตรีพ้นจากความเป็นรัฐมนตรีและแต่งตั้งรัฐมนตรีใหม่โดยหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะคุณสุวพันธุ์ ตันยุวรรธนะพ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีขึ้นเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม คุณออมสินชีวพฤกษ์พ้นจากตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและคุณอุตตมะสาวนายนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ
ค่ะส่วนตำแหน่งที่ถูกพูดถึงอย่างมากตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วนะคะกับกระแสข่าวของการลาออกหรือว่าอาจจะถูกปรับพ้นครม.ชุดนี้ของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะคะวันนี้ล่าสุดจากผลที่ออกมาแล้วคุณผู้ชมคะคือจะเห็นว่ายังคงกอดเก้าอี้เหนียวแน่นอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งสองตำแหน่งนะคะแต่ว่าช่วงเช้าคุณผู้ชมพลเอกประวิตรนี่ออกมาให้สัมภาษณ์ยืนยันด้วยว่าข่าวลาออกหรือว่าข่าวการถูกปรับออกจากครม.ไม่เป็นความจริงตัวเองก็ไม่เคยทะเลาะกันกับนายกด้วยพร้อมตำหนิสื่อว่าต้องการจะขายข่าวก็เลยนำเสนอข่าวออกมาในรูปแบบนี้หวังจะให้รัฐบาลนั้นพังฉะนั้นบอกเลยนะคะว่าจะไปเสนอสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศหรือว่าสปท.
วัน คุยก็นายกก็คุยนายกว่า
ให้ทำการปฏิรูปสื่อ ยืนยันว่าไม่เครียดและก็ไม่ตกใจกับข่าวที่ออกมาด้วยค่ะ
ไม่ได้ยืนยันท่านไม่ยืนยันอะไรเพราะไม่ได้เป็นอะไรเมื่อ ผมเนี่ยเข้ามาเป็นทำงานเนี่ยท่านนายก มาถามผมว่าขอว่าจะทำนะขอมาทำเนี่ยนะผมอาสาเข้ามาแล้วอยู่ดีผมมาลาออกไม่เห็นมีเหตุผลแล้วผมไม่เคยทะเลาะกับนายกเลยทำงานด้วยกันมาไม่ได้มันช่วยเขียนกันคืออยากให้รัฐบาลพังอะว่างั้นเนี่ยใช่ไหมโธ่
พลเอกประวิตรเองก็บอกด้วยนะคะว่าไม่เคยจะบอกเลยว่าจะอยู่ไม่ครบตามรถแมพแต่ว่าหากทำงานไม่ไหวก็จะบอกเรื่องนี้กับนายกด้วยตัวเองเหมือนกันนะคะ
นะครับเพราะเรื่องอื่นๆที่เป็นเรื่อง พิเศษนะที่จะต้องผมก็เป็นประธานทั้งนั้น
คุยกับท่านนายกยังคะตั้งแต่มีข่าวออกมา
คุยแล้วก็คุยทุกวัน
ไม่คุยเรื่องข่าวเนี่ยข่าวที่ออก
คุยก็นายกก็เลยก็คุยนายกว่า
นายกก็ยืนยันแล้วเนอะ
ไม่ได้ยืนยันหรอกท่านไม่ยืนยันอะไรเพราะไม่ได้เป็นอะไรมันจะมานั่นอะไรหรอกถ้าผมไม่ไหวผมจะบอกท่านเองว่าผมไม่ไหวแล้วแล้วนะผมก็จะบอกกับท่านผู้สื่อข่าวทั้งหลายแหล่นี่แหละ
นี่แหละค่ะฝั่งของรองนายกประวิตรก็บอกยืนยันชัดเจนนะคะว่าตอนนี้ยังไหวอยู่เดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวจะบอกท่านนายกแล้วก็จะบอกกับนักข่าวเองด้วยนะคะ
ค่ะ